สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับหนึ่งในไม้มงคลทั้งเก้านะคะ ที่นำไปใช้ในพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะสำหรับการก่อสร้างบ้านเรือนหรือว่าพิธีมงคลต่างๆนะคะ มีการนำไปเป็นสัญลักษณ์ประดับบนอินทนูของข้าราชการ ประดับในหมวกของทหารและตำรวจทั้งหลายนะคะ เสาคทาจอมพลหรือยอดธงชัยเฉลิมพล ซึ่งก็ทำมาจากแก่นของไม้ชัยพฤกษ์นั่นเองค่ะ เป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อกันมาแต่โบราณแล้วนะคะ ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความมีอิสรภาพ ชื่ออื่นของชัยพฤกษ์ก็คือ ขี้เหล็กยะวา หรือเหล็กยะวา ชัยพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบนะคะ ขนาดความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร เป็นทรงพุ่ม คล้ายเป็นรูปร่ม แล้วก็แผ่กว้างได้ หกถึงแปด เมตร เปลือกต้นสีน้ำตาล ค่อนข้างเรียบ ต้นเล็กก็จะมีหนาม ต้นใหญ่ก็จะมีรอยหนามปน แล้วก็หนามจะเป็นแนวตามขวางนะคะ สำหรับใบก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคู่เรียงสลับแกนกลาง โดยใบประกอบก็จะยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ใบย่อยก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง คู่ เรียงตรงกันข้ามกันนะคะ ขอบขนานรูปไข่แกมรี กว้างก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน ยาว สามถึงห้า เซน ปลายใบแหลมโคนใบกลมขอบก็เรียบ แล้วก็ใบค่อนข้างจะเหนียว สีเขียวสดเกลี้ยงใบด้านล่างก็จะสีอ่อนกว่าด้านบน มีขนละเอียด ก้านใบก็จะยาว หนึ่งถึงสี่ เซนนะคะ ก้านใบย่อยก็จะสั้นมาก จะออกดอกเป็นสีชมพูช่อเชิงลดนะคะ ส่วนของก้านช่อดอกก็จะมีความใหญ่แล้วก็แข็งไม่แตกแขนง ช่อจะตั้งมีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบหก เซนติเมตร ดอกย่อยก็จะเป็นลักษณะเหมือนดอกหางนกยูงจำนวนมาก ดอกย่อยจะมีก้านดอกที่เรียวความยาวก็ สามถึงห้า เซน กลีบเลี้ยงมีสี่กลีบเป็นรูปไข่ ปลายจะเป็นลักษณะแหลมยาว เจ็ดถึงสิบ มิลลิเมตร มีสีแดงเข้มไปจนถึงจนถึงสีแดงอมน้ำตาล พอใกล้จะโรยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็มีเกสรผู้อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ อัน สีเหลือง สาม อันนะคะ เป็นลักษณะโค้งเส้นผ่าศูนย์กลางดอกก็ประมาณ สองจุดห้าถึงสามจุดห้า เซนติเมตร มีรังไข่ดูเรียว แล้วก็มีขนปกคลุมด้วยนะคะ ออกดอกก็ราวเดือนกุมภาถึงพฤษภาคมค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นฝักของเขาที่เป็นผลของชัยพฤกษ์เองนะคะ ก็เป็นทรงกระบอกผิวเรียบเกลี้ยงนะคะ ยาวก็ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร กว้าง ห หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซนติเมตร ฝักอ่อนก็จะเป็นสีเขียวไปจนสีน้ำตาล แล้วก็พอสุกก็จะคล้ายสีดำ ลักษณะเม็ดข้างในก็จะเป็น สีน้ำตาลกลมแบนนะคะ แล้วก็มันเงา ภายในก็จะมีเมล็ดอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมล็ดต่อฝัก ติดเมล็ดผลก็จะประมาณเมษาถึงกรกฎาคม สำหรับตำรายาสมุนไพรไทยนะคะ ฝักก็มีรสหวานเอียนใช้ถ่ายเสมหะแก้พลดึกก็คือท้องผูก ระบายพิษไข้ เป็นยาระบายที่ไม่ทำให้ปวดมวนท้องหรือว่าไซท้อง สามารถใช้ได้กับเด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์ได้ค่ะ และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง แก้ตานขโมย ใช้พอกแก้ปวดข้อ ในตำรายาแผนไทยนะคะ ตัวของชัยพฤกษ์ก็จะมีสรรพคุณเสมอกับสรรพคุณของต้นคูน เรียกได้ว่าใช้แทนกันได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพันไม้ที่น่าสนใจเป็นไม้มงคลนะคะ เหมาะสำหรับปลูกในทางทิศตะวันออกของบ้าน ต้องการแสงพอสมควรนะคะ แล้วก็ทนต่อสภาพธรรมชาติได้ดีค่ะ นำมาฝากสำหรับท่านที่ชอบต้นไม้ธรรมชาตินะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ แนะนำคอมเมนต์กันมาได้นะคะ จะได้หาข้อมูลเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ